ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่หมอชายองมินศัลยแพทย์ทรวงอกมือหนึ่งของประเทศได้กลายมาเป็นผีโคม่าได้สักพักใหญ่ๆในช่วงแรกนั้นครับเขากับหมอโกได้ช่วยกันในการสิงร่างช่วยคนได้ตั้งมากมายจนกระทั่งการสั่นไหวของวิญญาณของเขาก็ได้เกิดขึ้นครับซึ่งการสั่นไหวแบบนี้แหละครับส่งผลต่อประสิทธิภาพการผ่าตัดอย่างชัดเจนที่มีสาเหตุเกิดจากที่ว่าร่างโคม่าของหมอชาครับมีอาการดีขึ้นมากอย่างชัดเจนแล้วก็เลยเป็นเหตุที่ว่าวิญญาณของเขานั้นอ่อนแอลงซึ่งหลังจากนี้ครับไม่ว่าหมอโกกับหมอชาจะตัดสินใจผ่าตัดคนไข้รายไหนพวกเขาจะต้องคิดให้ดีแล้วล่ะครับเพราะถ้าเกิดมือสั่นระหว่างเกิดการผ่าตัดขึ้นมาแล้วล่ะก็คนไข้ได้ซวยแน่ๆครับซ้ำยังแผนการร้ายของรองฮันอีกที่ในตอนนี้ครับได้ดึงหมออันกลับมาลงสนามอีกครั้งที่ทั้งคู่ครับมีแผนการเหมือนกันในการจะกำจัดหมอโกและหมอชาทีนี้แหละครับชะตากรรมของหมอที่กลายเป็นผีคนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปสวัสดีครับผมหมอโบทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทางวิวอย่างเรื่อง Ghost Doctor ใน EP ที่ 12 กันแล้วครับใครที่ยังไม่ดู EP ก่อนหน้าให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนไหนชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้แอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาต่อจากในตอนที่แล้วหลังจากที่หมอโกครับทนต่อความอึดอัดใจในครั้งนี้ไม่ไหวเขาจึงได้ตัดสินใจในการเดินไปบอกกับหมอเซจินตรงๆเลยนะครับว่าที่ผ่านมานั้นเป็นหมอชามาโดยตลอดครับที่เข้าสิงอยู่ในร่างกายของผมเองตอนนี้ก็เช่นกันอาจารย์หมอชาครับกำลังยืนอยู่ข้างๆของผมแถมกำลังโกรธแบบสุดๆซึ่งหมอชาในตอนนั้นเนี่ยที่กำลังฟังคำสารภาพจากปากหมอโกครับเขาโกรธถึงขีดสุดเลยก็ว่าได้พร้อมกับขู่หมอโกว่าท่านนายไม่หยุดพูดแล้วแล้วก็ฉันจะเข้าสิงร่างนายตอนนี้เลยมันก็เลยทำให้หมอโกครับไม่มีทางเลือกมากนักขอเวลานอกกับหมอเซจินเพื่อมาคุยเปิดใจกับหมอชาอย่างเป็นทางการคือหมอโกเนี่ยให้เหตุผลกับหมอชาได้ฟังครับว่าเราควรจะบอกเธอให้รู้ความจริงทุกอย่างสิเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าหมอชาฟื้นตื่นขึ้นมาก็จำอะไรไม่ได้อยู่ดีความรู้สึกที่มีกับเธอตอนนี้ครับถ้าไม่รีบบอกไปมันจะหายไปหมดเลยนะเว้ยอีกอย่างผมก็ไม่รู้ด้วยว่าหมอชาจะตื่นขึ้นมาอีกหรือเปล่าถ้าเกิดว่าหมอชาเกิดตายขึ้นมาจะทำยังไงล่ะคนที่เสียใจที่สุดก็คงจะเป็นหมอเซจินนั่นแหละแต่หมอชาในตอนนั้นครับเขาไม่สนใจเซจินไม่ใช่รองฮันนะเว้ยที่จะบอกเธอเพียงแค่ครั้งเดียวว่าฉันสิงร่างนายเธอจะเชื่อได้ง่ายและถึงฉันจะลืมเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าจะเริ่มต้นใหม่กับเธออยู่ดีไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยเพราะฉะนั้นไอ้หมอโก อย่ามาล้ำเส้นของฉันอีก เรื่องทั้งหมดนี้มันคือเรื่องส่วนตัวของฉัน และฉันคนเดียวที่เป็นคนตัดสินใจ ทีนี้นายก็หาทางแก้ตัวเนียนๆกับเธอแล้วกัน เพราะเซจินเดินมานู่นแล้ว คือหมอเซจินครับอยากให้หมอโกอธิบายให้เธอฟังอีกรอบครับว่า เมื่อกี้ที่เขาพูดเนี่ยมันหมายความว่ายังไง ซึ่งก็ตามระเบียบ หมอโกพยายามจะแถครับว่าผมพูดเล่นไปเองนะทำท่าทีครับเหมือนกับว่าเป็นเรื่องตลกทว่าหมอเซจินกลับไม่ตลกด้วยนะสิครับ เธอด่าสวนกลับหมอโกแบบยับๆเลยครับว่านายทำนิสัยแบบนี้อีกแล้วนะ น่าเกลียดมากๆเลย ที่มาเล่นตลกกับความรู้สึกคนอื่นแบบนี้เนี่ยต่อจากวันนี้เป็นต้นไปอย่าเสนอหน้ามาเข้าเยี่ยมหมอชาอีกเป็นอันขาด ไม่งั้นฉันขอเตือนตรงนี้เลยว่า ฉันจะยอมเสียใบประกอบวิชาชีพ เพื่อเผานายทั้งเป็นไอ้หมอโก มันก็เลยทำให้หมอโกครับ เครียดหนักเลยสิ ไม่คิดว่าหมอเซจินเธอจะโกรธถึงขนาดนี้คำแนะนำเดียวของหมอชาในตอนนี้เลยก็คือ ไปง้อเธอซะ ไม่งั้นนายได้ซวยของจริงแน่ ซึ่งในคืนนั้นเองครับ หมออันได้คิดถึงคำพูดของรองฮันครับ ที่ได้ชวนเขามาทำงานชิ้นสุดท้ายไปด้วยกัน มันคือการฉีดยาบางอย่างเข้าไปในเส้นเลือดของหมอชาครับ เพื่อที่ว่าจะทำให้ร่างกายของเขา ไม่สามารถฟื้นตื่นขึ้นมาจากการโคม่าได้อีกตลอดไป เพราะว่างานแบบนี้แหละครับ หมออันเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้ว กับท่านประธานจาง แถมในตอนนั้นยังไม่ถูกจับได้ซะด้วย รองฮันก็เลยมองว่าหมออันน่าจะมีประสบการณ์ในเรื่องนี้เยอะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยหมออันไม่อยากทำอีกรอบหรอกครับ เพราะมันคือการทรยศอาจารย์ผู้เป็นผู้สอนตัวเองเป็นครั้งที่สองแต่ก็นะ ท่านรองแกขู่หมออันนะครับว่า ฉันมีหลักฐานทั้งหมดที่นายทำอะไรกับท่านประธานจางไว้ ทีนี้ก็ต้องเลือกเองแล้วล่ะว่านายอยากจะเดินเข้าคุก หรือว่าอยากจะใส่ชุดกาวต่อไป เอากลับไปคิดดูแล้วกัน คุณหมออัน ในขณะที่ทางฝั่งของหมอเซจินในคืนนี้ครับ เธอก็ได้ถูกพาตัวมาที่ห้องฉุกเฉินอย่างเร่งด่วน เนื่องจากหมดสติในห้องพักของหมอชา ซึ่งผลตรวจเลือดเบื้องต้นครับพบว่าร่างกายของเธอครับขาดสารอาหารเป็นอย่างมาก ก็เลยทำให้หมดสติไป ซึ่งถ้านอนพักฟื้นหนึ่งคืนก็น่าจะหายเป็นปกติครับ วิญญาณหมอชาที่เห็นแบบนั้นก็เป็นห่วงใหญ่เลยสิ <sighs> เธอป่วยจนได้สินะ ก็เซจินเล่นทำงานทั้งวันทั้งคืนแบบนี้ กลางวันครับก็ทำงานอย่างหนัก ตกกลางคืนก็ต้องมาเฝ้าหมอชาอีก เธอแทบไม่ได้พักเลยก็ว่าได้ครับ ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา จนกระทั่งเช้าวันต่อมาก็ได้มาถึง คุณหมอเซจินครับได้ตื่นเช้าขึ้นมา ที่คอนโดส่วนตัวของหมอชานั่นเองแหละ ที่เขาครับได้สั่งให้พยาบาลคนหนึ่งมาเฝ้าหมอเซจินไว้ทั้งคืน ซึ่งหมอเซจินก็เลยแปลกใจอยู่ไม่น้อยสิครับ ที่เจอหมอโกในตั้งแต่เช้าวันนี้ โดยที่หารู้ไม่ว่าภายใต้ร่างกายนั้น หมอชาได้ทำการสิงอยู่ครับ หมอชาก็เลยช่วยพูดกับเซจินให้นะครับว่า ถึงสิ่งที่พูดไปกับเธอเมื่อคืนนี้ ทั้งหมดมันเป็นความผิดของผมเองนั่นแหละ ที่หวังดีไม่เข้าเรื่อง คือผมอยากจะพูดในนามของหมอชาครับ ที่เขาน่าจะเป็นห่วงคุณหมอเซจินอยู่ตลอด แต่ก็ทำมากเกินไป ต่อไปผมขอให้สัญญากับคุณหมอว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีก เซจินได้ยินแบบนั้นจากปากหมอโกครับ ความโกรธที่เคยมีกับเขาก็หายวับไปกับตา พร้อมกับอาหารเช้าเซตใหญ่ที่หมอชาในร่างหมอโกทำให้กินแต่เช้า บอกได้เลยครับว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยคืออาหารที่หมอเซจินชื่นชอบทั้งนั้นเลย ส่วนทางฝั่งของหมออันในเช้าวันนี้ครับก็ได้เดินทางมาถึงที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อย เขาคิดติดตองถึงคำพูดของรองฮันทั้งคืน เพราะว่างานนี้ครับมันเดิมพันด้วยอนาคตของตัวของเขาเองนั่นแหละ มันก็เลยเป็นการบีบบังคับให้หมออันครับไม่มีทางเลือกมากนัก นอกจากจะต้องวางยาหมอชาเพื่อกลับไปเป็นหมออีกครั้ง ซึ่งหมออันก็ไม่รอช้าสิครับ ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น 9 ตรงดิ่งเข้าไปที่ห้องพักของหมอชาในทันที ที่บอกได้เลยครับว่าในตอนนี้หมอชากับหมอโกไม่อยู่ในโรงพยาบาลซะด้วย หมออันในตอนนี้เกือบจะกินนิ่มแล้วสิครับ แต่ได้มาเจอเข้ากับบอดี้การ์ดนะสิที่มายืนเฝ้าหน้าห้องของหมอชาครับแทบตลอดเวลาที่หมอโกได้ว่าจ้างมาเป็นพิเศษ ก็เลยกลายเป็นเหตุที่ว่าแผนการของหมออันครับต้องเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด ในขณะที่ทางฝั่งของรองฮันในวันนี้ครับก็ได้เรียกตัวหัวหน้าบันมาพูดคุยเป็นการส่วนตัวถึงเรื่องที่ว่าคนไข้โคม่าครับที่นอนรักษาตัวในแผนก ในตอนนี้ก็มีเยอะซะเหลือเกิน คือรองฮันคิดว่าครับถ้าพวกนั้นไม่ตื่นขึ้นมา หัวหน้าบันก็ทำเรื่องขอย้ายพวกมันไปนอนพักที่อื่นสิ จะมานอนอยู่ในโรงพยาบาลเราทำไม เปลืองทรัพยากรไปเสียเปล่าๆ ซึ่งหัวหน้าบันก็ไม่เห็นด้วยนะครับกับความคิดแบบนี้ แต่ก็นะครับไม่สามารถขัดอะไรความคิดเห็นของรองฮันได้เลยจริง ส่วนหมอโกในวันนี้เนี่ยไหนๆเขาก็มองว่าคุณหมอเซจินครับต้องพักรักษาตัวอยู่แล้ว เขาเลยถือโอกาสนี้ในการพาเธอครับไปเปิดหูเปิดตาที่โลกภายนอกซะหน่อย ไม่ว่าจะพาไปที่ร้านตัดเสื้อร้านประจำสมัยที่หมอชาเคยคบกับหมอเซจินใหม่ๆ พร้อมกับคำพูดที่ดูคุ้นเคยมากๆครับ ก่อนจะปิดท้ายด้วย afternoon tea สุดโรแมนติกริมแม่น้ำครับ มันก็เลยทำให้หมอเซจินเนี่ยมักจะแอบคิดอยู่จริงๆครับว่าหมอโกนั้นคือหมอชาอย่างปฏิเสธไม่ได้ แต่ก็นะครับหมอโกได้บอกตัดไปก่อนหน้านี้แล้ว ว่าผมกับอาจารย์หมอชาเนี่ยสนิทกันมากๆครับ เขาเคยเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับหมอเซจิน ให้ผมได้ฟังเกือบทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ถ้าผมจะรู้เรื่องราวบางอย่างในอดีตของคุณน่ะก่อนที่เช้าวันต่อมาครับ หลังจากที่หมอโกได้นั่งอ่านหนังสือมาทั้งคืน อยู่ๆเขาก็คิดออกครับถึงสาเหตุที่ว่าทำไมหมอชาถึงไม่ฟื้นตื่นขึ้นมาจากการโคม่าสักทีทั้งที่คลื่นสมองของเขาครับ มันดีขึ้นมามากขนาดนี้ หมอโกเลยได้เอาความคิดนี้ครับไปเสนอกับหมอเซจินได้ฟังว่า เราจะต้องพาหมอชาครับไปทำการเอ็กซเรย์เส้นเลือดอย่างเร่งด่วน พร้อมกับอธิบายให้เธอได้ฟังครับ ว่าสิ่งที่ปิดกั้นหมอชาจากการรับรู้สติ ถ้าไม่ใช่เรื่องของสมองแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของเส้นเลือดนี่แหละครับ ถ้าความคิดของผมนั้นถูกต้อง น่าจะมีเส้นเลือดหนึ่งที่ไปเลี้ยงสมอง ถูกอุดตันอย่างแน่นอน ซึ่งหลังจากสแกนเสร็จเนี่ยผลก็ออกมาเป็นแบบนั้นจริงๆครับ มันเลยสามารถอธิบายกลไกการเกิดโรคของหมอชาได้ทั้งหมด ว่าทำไมครับเขาถึงไม่ฟื้นตื่นขึ้นมาจากโคม่าสักทีมันเลยทำให้หมอเซจินนั้นดีใจเป็นอย่างมาก ถึงกับกระโดดเข้าไปกอดหมอโกในทันทีครับ หมอชาที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็อิจฉาเลยสิเลยรีบเข้าไปสิงหมอโกครับสูบความฟินไปแบบเต็มๆก่อนที่การประชุมในแผนกหัวใจ จะถูกเปิดขึ้นมาอย่างเป็นทางการโดยหมอโกครับเพื่ออธิบายถึงสาเหตุที่หมอชายังไม่ฟื้นตื่นขึ้นมางานนี้ครับอาจจะเป็นการผ่าตัดที่ไม่ได้ซับซ้อนมากแต่ก็เป็นการผ่าตัดซ้ำที่ทรวงอกเป็นครั้งที่2และมีส่วนจะต้องระวังเป็นอย่างมากหมอโกก็เลยอยากให้หัวหน้าบันเป็น surgeon มือหนึ่งในการผ่าตัดในครั้งนี้ส่วนหมอโกออกปากเองเลยครับว่าจะขอเป็นผู้ช่วยให้เหมือนเดิมนัดการผ่าตัดครับเป็นพรุ่งนี้เช้า8 โมงซึ่งในงานนี้แหละหมอชาเองก็เครียดอยู่ไม่น้อยครับกังวลว่าการผ่าตัดในครั้งนี้จะเกิดการสั่นไหวของวิญญาณขึ้นมาอีกเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นมาจริงครับทุกอย่างอาจจะยากขึ้นไปขั้นแต่ก็นะครับหมอชาก็มั่นใจว่าต่อให้มือเขาจะสั่นระหว่างการผ่าตัดเขาก็น่าจะเอาอยู่ครับเพราะว่าการผ่าตัดในครั้งนี้ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเขาแต่หมอชาเองก็ไม่ลืมจะเผื่อแผน2เอาไว้ด้วยโดยการติวเข้มหมอโกครับอย่างหนักถึงกระบวนการผ่าตัดอย่างละเอียดในแต่ละขั้นตอนเป็นเวลาหลายชั่วโมงเต็มครับเผื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นแน่นอนครับว่าการผ่าตัดหมอชาในครั้งนี้เนี่ยท่านรองฮันก็รับรู้อยู่แล้วครับและเขาเองก็คิดไม่ตกว่าจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงดีแต่ที่แน่เลยก็คือเขาครับจะให้หมอชาฟื้นตื่นขึ้นมาไม่ได้ไม่งั้นอนาคตของเขาก็น่าจะจบลงเหมือนกันงานนี้ครับท่านรองจึงไม่สามารถปล่อยผ่านไปได้ง่ายอย่างแน่นอนก่อนที่ภายในวันนี้นั้นจะจบลงตรงที่ว่าหมอโกครับจะต้องเดินทางกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วเตรียมร่างกายให้พร้อมครับสำหรับการผ่าตัดใหญ่ในวันพรุ่งนี้แต่ทว่าในจังหวะที่หมอโกกำลังจะเดินทางกลับบ้านนั้นก็ได้มีเคสฉุกเฉินเคสหนึ่งครับได้เข็นเข้ามาห้องฉุกเฉินแบบพอดีในภาวะที่ว่าเส้นเลือดใหญ่ที่ปอดครับเกิดการฉีกขาดหลังจากคนไข้ประสบอุบัติเหตุไปซึ่งห้องฉุกเฉินในตอนนี้ก็วุ่นวายใหญ่เลยสิครับอาจารย์หมอศัลยกรรมทรวงอกในตอนนี้ก็ไม่มีเข้าเวรอยู่เลยสักคนอาจารย์หมอที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเดินทางอย่างน้อยๆครับก็2 ชั่วโมงคนไข้ในตอนนี้รอถึงขนาดนั้นไม่ได้หมอโกที่รู้แบบนั้นก็เลยอยากจะขออาสาครับทำการผ่าตัดในครั้งนี้ด้วยตัวเองซึ่งในรอบนี้เนี่ยหมอชาไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ครับเพราะว่านี่คือการผ่าตัดเส้นเลือดปอดที่ต้องใช้ความละเอียดค่อนข้างสูงและมีความซับซ้อนเป็นอย่างมากมือสั่นเพียงแค่ครั้งเดียวครับอาจจะหมายถึงชีวิตของคนไข้เลยแต่หมอโกก็มองครับว่าต่อให้เราไม่ผ่าตัดคนไข้ในตอนนี้เขาก็ต้องตายอยู่ดียังไงก็ต้องทำว่ะมันก็เลยทำให้หมอชาไม่มีทางเลือกมากนักครับยอมทำตามคำขอของหมอโกแต่โดยดีเลือกจะทำการผ่าตัดใหญ่ในครั้งนี้ครับในขณะที่ลมหายใจคนไข้ในตอนนี้ค่อยๆจะจากไปอย่างช้าๆซึ่งทางฝั่งของเตสครับที่เพิ่งได้ยินข่าวจากวิญญาณโคม่าตนอื่นว่าหมอสองคนนั้นจะทำการผ่าตัดใหญ่อีกแล้วเตสก็เกิดกังวลเป็นอย่างมากเลยสิครับพวกนั้นเอาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยทั้งที่ตัวเองยังไม่พร้อมเนี่ยนะและแล้วครับการผ่าตัดในครั้งนี้ก็เริ่มต้นขึ้นมาอย่างเป็นทางการทุกอย่างในช่วงแรกครับอยู่ในการควบคุมของหมอโกทั้งหมดที่มีหมอชาคอยเข้าสิงอยู่เคียงคู่กับหมอคิมแจวานครับที่ตอนนี้เขาก็เครียดหนักเป็นอย่างมากกลัวว่าจะเสียคนไข้คนนี้ไป จนกระทั่งถึงขั้นตอนในการเย็บเส้นเลือดนี่แหละครับที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนเป็นอย่างมากทว่าการสั่นไหวครับมันก็ดันเกิดขึ้นมาในจังหวะนี้แบบพอดีและเท่านั้นยังไม่พอนะครับมันสั่นถึงขนาดที่ว่าดีดวิญญาณของหมอชาครับออกจากร่างหมอโกอีกต่างหากหมอโกที่เพิ่งได้สติกลับคืนมาเห็นเลือดเต็มฟิวการผ่าตัดไปหมดก็ตกใจใหญ่สิครับพยายามจะเอามือไปคว้าวิญญาณของหมอชาเอาไว้เพื่อรวมร่างกันอีกครั้งแต่พวกเขาครับก็ทำมันไม่ได้อีกนะสิเส้นเลือดที่เย็บไม่สมบูรณ์ตอนนี้ครับก็เกิดปริและฉีกขาดขึ้นมาเป็นแผลขนาดใหญ่ทำให้เกิดเป็นเลือดทะลักออกมาจากร่างกายคนไข้เป็นจำนวนมากหมอโกในตอนนั้นครับอึ้งแดกถึงกับทำอะไรไม่ถูกก่อนที่เต้จะเดินเข้ามาในห้องผ่าตัดจังหวะนั้นแบบพอดีเสียงชีพจรคนไข้ครับก็หายวับไปกับตาเหมือนกันหัวใจของเขาครับหยุดเต้นไปเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับดวงวิญญาณของคนไข้ที่กำลังจะสลายหายไปคุยกับรากมะม่วงในจังหวะนี้แบบพอดีครับก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างหลังจากเรื่องราวใน EP นี้ได้จบไปครับประเด็นที่น่าสนใจที่สุดก็คงไม่พ้นเรื่องตอนท้ายคลิปนะสิครับการผ่าตัดเส้นเลือดที่ปอดที่ยากและโหดหินที่สุดเคสหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่หมอโกครับเป็นคนออกปากเองจะทำการผ่าตัดคนไข้คนนี้จนในที่สุดแล้วครับความผิดพลาดก็เกิดขึ้นมาจนได้วิญญาณหมอชาครับกระเด็นออกจากร่างหมอโกในจังหวะที่สำคัญแบบพอดีจนเป็นเหตุที่ว่าเส้นเลือดใหญ่ที่เย็บอยู่ครับเกิดแตกขึ้นมากระทันหันเลือดก็เลยทะลักออกจากร่างกายคนไข้ครับออกมาเป็นจำนวนมากจากเดิมที่คนไข้อยู่ในภาวะช็อกอยู่แล้วนี่ก็ซ้ำเติมขึ้นไปอีกเมื่อร่างกายไม่สามารถรักษาสมดุลของเลือดในร่างกายได้ทุกอวัยวะครับก็จะหยุดทำงานไปรวมถึงหัวใจด้วยโดยในจังหวะที่เตสได้มาถึงในห้องผ่าตัดในจังหวะนี้พอดีในชุดคุณหมอครับมันก็เลยเป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับว่าเตสเขาคนนี้นี่แหละครับคือคุณหมอศัลยกรรมคนหนึ่งไม่มีผิดแน่ๆแต่คำถามในตอนนี้เลยก็คือการที่เตสมาถึงห้องผ่าตัดในตอนนี้มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวคนไข้ได้หรือเปล่าเพราะอย่าลืมนะครับว่าเตสสามารถเข้าสิงใครก็ได้ดังใจนึกเป็นไปได้ไหมครับว่าเตสจะเข้ามาสิงร่างคนหนึ่งและเข้าช่วยชีวิตคนไข้ได้สำเร็จอันนี้ก็โชคดีไปของคนไข้ครับแต่เราก็ต้องมองถึงกรณีที่แย่ที่สุดด้วยคือถ้าคนไข้เกิดตายขึ้นมาอันนี้ครับบอกได้เลยว่าเรื่องใหญ่อย่างแน่นอนเพราะมันอยู่ในความรับผิดชอบของหมอโกแบบเต็มๆและที่สำคัญครับคือผลกระทบทางด้านจิตใจที่บอกได้เลยนะครับว่าการที่แพทย์คนหนึ่งไม่สามารถช่วยชีวิตคนไข้ของตัวเองไว้ได้ในบางครั้งครับแพทย์คนนั้นจะมีความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้นมาอย่างมากและมันจะส่งผลกระทบต่อจิตใจอย่างแน่นอนแล้วยิ่งถ้าเป็นแพทย์มือใหม่อย่างหมอโกครับที่ไม่เคยสัมผัสกับคนไข้ที่ตายจากไปมาก่อนบอกได้เลยว่าย่ำแย่อย่างแน่นอนครับทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะว่าผลลัพธ์การผ่าตัดในครั้งนี้ครับมันจะออกมาในรูปแบบไหนอีกทั้งการผ่าตัดหมอชาในวันต่อมาเนี่ยจะมีอะไรไปรบกวนในส่วนนี้หรือเปล่าอันนี้เราจะต้องไปติดตามชมกันต่อใน Ghost Doctor EP ต่อไป EP ที่ 13 ครับ ที่ใครรอฟังสรุปในเรื่องจากทางช่องของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของพวกเราไว้ด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคลิปใหม่ๆมาลงครับ เพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลยสำหรับเพื่อนคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ให้กับแอดมินและก็ทีมงานคนละ1ไลค์มันจะเป็นกำลังใจมหาศาลให้กับพวกเราทุกๆคนเป็นอย่างมากครับ ยังไงก็ฝากกันด้วยแหละ1ไลค์สำหรับทุกคนครับ มันคือกำลังใจมหาศาลสำหรับทีมงานทุกๆคนสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ